ผัวที่ดีไม่ใช่ผัวใหม่ แต่เป็นผัวทิพย์เพราะผัวทิพย์เราจะมีกี่คนก็ได้
ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนางตังลงกับชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอก
Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。
ตอนแรกนึกว่าตัวเองติดซีรี่ย์ ที่ไหนได้ติดผู้ชายในซีรี่ย์